คุณอาจจะเคยเข้าใจชีวิตผิดมาเหมือนผมก็คือว่าเราไปโรงเรียนเราทำงานแล้วก็เราก็จะมีชีวิตที่ happy ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะชีวิตมันยากแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลาวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับบทเรียนแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้มาระหว่างทางของการใช้ชีวิต สามสิบเอ็ด ปีนั่นแหละมีทั้งหมด สิบห้า ข้อที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีใครสักคนได้บอกผมในอดีตให้มันเร็วกว่านี้มันคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็คุณคิดซะว่ามันเป็นเรื่องเล่าจากเพื่อนคนหนึ่งก็ได้แล้วก็มันไม่ใช่คำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคุณเห็นด้วยเห็นต่างไงก็แชร์กันได้ครับ ข้อแรกก็คือ life is an infinite game with series of games ก็คือชีวิตมันคือเกมที่เราต้องเล่นแบบไม่มีที่สิ้นสุดมันมีเกมทั้งหมดสองประเภทนะก็คือ finite game แล้วก็ infinite game finite game เนี่ยก็คือเกมที่เล่นกันแบบมีกฎกติกาตายตัวมีแพ้มีชนะมีขอบเขตมีเวลาที่จำกัดมีเป้าหมายที่ชัดเจนทุกคนรู้ว่าต้องเล่นอะไรยังไงนะยกตัวอย่างเช่นกีฬาก็ฟุตบอลมีผู้เล่นสิบเอ็ดคนแต่ละฝั่งมีผู้เล่นเท่ากันแข่งกันในสนามเดียวกันมีพื้นที่ปิดใครทำประตูได้เยอะกว่าภายในเวลาที่กำหนดก็เป็นผู้ชนะใช่ไหมแต่ว่าใน Infinite Game เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเล่นกันแบบอยู่บนพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันนะไม่มีกฎตายตัวไม่มีเวลาที่จำกัดไม่มีกำหนดว่าผู้เล่นต้องมีคุณสมบัติยังไงทุกคนแข่งกันด้วยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แต่ละคนก็มีสูตรโกงมี cheat code ที่ไม่เหมือนกันอีกนะบางคนมีสูตรที่โกงกว่าบางคนมีสูตรที่โกงขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยคืออะไรก็ตามที่มันเป็น Infinite Game เนี่ยมันไม่ใช่แข่งกันเพื่อแพ้หรือชนะแล้วก็เลิก The goal is to keep playing play as long as possible คือเราต้องเล่นเกมนี้ให้นานที่สุดคือการมองชีวิตเป็น Infinite Game เนี่ยมันทำให้อย่างน้อยแล้วกันมันจะทำให้ผมในอดีตเนี่ยมองชีวิตให้มันยาวขึ้นนะมันจะไม่ได้มองเป็นแบบว่าเข้าโรงเรียนเรียนมหาลัยมีงานทำแล้วก็จบมีชีวิตที่ดีซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะคุณก็เห็นด้วยอยู่แล้วแหละพอเรารู้ว่าชีวิตมันมันต้องเล่นแบบ Infinite Game เนี่ยมันจะทำให้มุมมอง mindset ต่างๆของเราเปลี่ยนไปเราต้องมองอะไรที่มันยาวขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวเองในอดีตมันได้รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะตัดสินใจเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็มันน่าจะมี approach ที่ต่างออกไปในการทำอะไรต่างๆในชีวิตแล้วในชีวิตเองเนี่ยมันก็มีเกมหลายๆอย่างที่อยู่ในชีวิตอีกทีหนึ่งนะมันจะมีพวก status game social game power game money game อะไรพวกเนี้ยคุณมองไปรอบตัวก็ได้ most people play status game ก็คือชื่อเสียงการงานเงินทอง status ต่างๆหรือแม้กระทั่ง status ในโซเชียลมีเดียปัจจุบันเขามีการอะไรอะซื้อ รูปภาพเพื่อเอาไปโพสต์โซเชียลมีเดียเพื่อให้ status ของตัวเองดูดีอะไรเงี้ย ซึ่งเกมพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราเลือกว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ คือผมฟังมาจากอินเทอร์เน็ตนะเขาบอกว่าผู้ชนะที่แท้จริงคือคนที่สามารถเลือกได้ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเกมพวกนี้ แต่ว่าทุกคนถูกบังคับให้เล่น The Infinite Game ที่เป็นเกมชีวิตอยู่แล้วแหละ ก็ถ้ารู้ให้มันเร็วกว่านี้ก็คงจะ learn how to play it better เพราะว่าถ้าเกิดมองมันเป็นเกมใช่ไหมอยากเก่งเร็วก็จะต้องเติมเกมแพงหน่อย ไอ้พวกเติมเกมเนี่ยมันก็คือเวลาที่เราต้องเสียไปในการเรียนรู้อะไรสักอย่าง เงินที่เราต้องเสียไปในการลองผิดลองถูกอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งนำผมมาสู่ข้อ สอง ก็คือ attention is the real currency of life นะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเงินเนี่ยคือสกุลเงินที่แท้จริงของชีวิต หรือว่ามันอาจจะเป็นเวลาก็ได้ มันจะเป็นความรู้ก็ได้ แต่ว่าในวัยเนี้ยผมคิดว่า attention หรือว่าความสนใจของเรากับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นอะไรที่สำคัญมาก เป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปจริงๆ แล้วก็เรามีอยู่อย่างจำกัด จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับเวลานั่นแหละ แต่ว่า attention มันคือการที่เราจะเลือกใช้เวลายังไงให้คุ้มค่าที่สุด มันคือความสนใจของเรานั่นแหละ มันคือสิ่งที่แพลตฟอร์มต่างๆใน media เนี่ยเขาอยากจะได้จากเรามากที่สุดก็คือความสนใจนะ คุณลองสังเกตก็ได้ว่า media ต่างๆ พยายามจะแย่งความสนใจจากคนดู เพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองไง ถ้าเกิดผมได้รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเลือกใช้เวลาให้ดีขึ้น แล้วก็ตัดสินใจอะไรต่างๆ based on การใช้เวลาเพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนที่มี character ที่เก่งขึ้นนะความตลกของเกมชีวิตที่มันต่างจากพวก finite game ต่างๆ คือเวลาเราเล่น finite game ใช่ไหม เรามักจะ level up ผ่านการชนะอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านการ complete something นะแต่ว่าในเกมชีวิตเนี่ยส่วนมากมันมักจะ level up ผ่านความล้มเหลว ซึ่งไอ้ความล้มเหลวเนี่ยแหละ มันจะเป็นตัวสร้าง character ของเราให้เราเล่นเกมเนี้ยได้ดีขึ้น attention ก็เหมือนกันการโฟกัสกับ attention ให้ถูกเนี่ยมันคือ process หนึ่งในการสร้าง character ที่เอาไว้สำหรับการเล่นเกมชีวิตที่มันต้องเล่นตลอดไปไม่มีวันหยุด ซึ่งนำผมมาถึงข้อที่ สาม ก็คือทำงานให้หนักขึ้นในวัย ยี่สิบนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเสียใจมากคือการไม่ได้ทำงานให้มันหนักเท่าที่ควรตอนอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราสามารถเออยังทำงานได้เยอะแล้วก็ยังนอนน้อยได้อยู่ ไม่เหนื่อยสามารถอดหลับอดนอนได้ แล้วก็เป็นช่วงที่มี will power ค่อนข้างเยอะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็น้อย ข้อจำกัดในชีวิตก็น้อย แล้วก็มันเป็นช่วงที่สามารถล้มลุกคลุกคลานได้นะอย่างมากก็แบบเริ่มต้นใหม่ เพราะปัจจุบันเนี่ยผมมา realize ว่า value ที่แท้จริงจากการทำงานมันคือ เราได้ character แบบไหน เรากลายมาเป็นคนแบบไหน ในอดีตผมเคยทำงานที่มันแบบชิลๆแล้วก็สบายๆ ซึ่งปัจจุบันก็เสียดายแหละเสียดายเวลา แล้วก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะโฟกัสเลือกงานให้มันดีกว่านี้นะ ซึ่งนำมาสู่ข้อต่อไปคือ fill the bucket in the right order เติมถังน้ำแต่ละใบให้ถูกต้องตามลำดับ สิ่งนี้ผมเรียนรู้มาจากหนังสือ The Diary of a ซี อี โอ นะใน professional life หรือว่า professional career ของเราเนี่ย มันจะมีถัง ห้า ใบนะที่คอยกำหนดศักยภาพ หรือว่าคอยกำหนดว่าเราเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนในอาชีพการทำงาน หรือว่าในเรื่องการสร้างตัวสร้างชีวิตเนี่ย ผมวาดเป็นพีระมิดให้เข้าใจง่ายๆ อย่างแรกคือความรู้หรือว่า knowledge อย่างที่ สอง ก็คือทักษะ อย่างที่ สาม ก็คือ connection อย่างที่ สี่ ก็คือ resource ทรัพยากร อย่างที่ ห้า ก็คือ reputation หรือว่าชื่อเสียง สิ่งที่ควรโฟกัสจริงๆ คือ สอง อย่างแรกหรือว่าความรู้แล้วก็ทักษะ สอง อย่างนี้จะเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอด แล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการสร้างอาชีพสร้างอนาคต เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมดไป เป็นอะไรที่ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่ม ฐานพีระมิดก็จะยิ่งกว้าง แล้วเราก็จะมีพื้นฐานที่แข็งแรงในการสร้างอนาคต ก็ลอง imagine ว่าถ้าเกิดพีระมิดเนี่ยฐานมันกว้างมากแค่ไหน มันก็จะยิ่งแข็งแรงแล้วก็ยากมากที่จะล้ม การเติมน้ำในถังหนึ่งใบ จะช่วยเติมน้ำในถังใบอื่นๆด้วย หมายความว่าถ้าความรู้เราเพิ่มทักษะเราก็จะเพิ่ม พอความรู้ทักษะเพิ่มเนี่ย connection เราก็จะตามมา ชื่อเสียงเงินทองเราก็จะตามมาทีหลัง ความสามารถในการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย และในที่สุด reputation หรือว่าชื่อเสียงของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มตาม แต่ว่าสำคัญที่สุดคือความรู้กับทักษะมันต้องมาก่อน การไปโฟกัสในการเพิ่ม connection เพิ่มทรัพยากรหรือว่าเพิ่มชื่อเสียงก่อนเนี่ยมันก็ทำได้แหละ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงในการล้มค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเราพลาดขึ้นมาเราอาจจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสที่ความรู้ทักษะค่อยๆเติบโต มันจะเติบโตได้ยั่งยืนกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดในการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยควรโฟกัสไปที่ว่างานเนี้ยมันให้ความรู้อะไรให้ทักษะอะไรกับเรา มันหมายความว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็อยากจะโฟกัสไปที่การหาความรู้ให้ได้มากที่สุดในวัยหนุ่ม เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ยังอดหลับอดนอนได้ มันเป็นช่วงที่แบบสมองยัง fresh มันเป็นช่วงที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เรียนรู้เร็ว ซึ่งนำมาสู่ข้อต่อไปก็คือ choose your struggle หรือว่าการเลือกเหนื่อยให้ถูกเรื่องถูกที่ถูกทางคำพูดโบราณของคนไทยก็คือขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย ผมเชื่อว่าคุณก็น่าจะ relate ได้แหละ ผมน่าจะได้ยิน quote นี้มาจากมาร์คแมนสันนะเขาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยชีวิตมันจะยากแล้วก็ unfair เราจะต้อง struggle อยู่ดี ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคุณ struggle เพื่อมีอนาคตที่ดีดีกว่าคุณ struggle แล้วก็ไม่ไปไหนนะหมายความว่าคุณเหนื่อยวันเนี้ย เพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีมีอะไรที่ดีขึ้น ดีกว่าคุณเหนื่อยทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วชีวิตมันไม่ได้พัฒนา การเลือก struggle ให้ถูกเรื่องถูกที่ถูกทางเนี่ยเป็นอะไรที่มันจะทำให้เราไม่เสียเวลาในการใช้ชีวิต แล้วก็ถ้าเราเหนื่อยเรื่องการเงินยอมศึกษาหาความรู้ เก็บเงินอดออมวางแผนลงทุน อนาคตเราก็จะมีชีวิตการเงินที่ดีนะมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะหรือว่าถ้าเกิดเราเหนื่อยเรื่องการทำงานที่ถูกต้อง อนาคตเราก็อาจจะไม่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินตลอดเวลา ผมเสียเวลาทำงานวิศวกรมาตั้ง สาม ปี สี่ ปี แล้วก็ สุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้อยากเป็นวิศวกร ไม่ได้อยากมี career ด้านนี้ แล้วก็อาชีพวิศวกรก็อาจจะถูก เอ ไอ แย่งงานก็ได้นะประเด็นคือต้องเหนื่อยให้ถูกเรื่อง ซึ่งพอเหนื่อยให้ถูกเรื่อง ข้อต่อไปก็คือ figure out what you want คิดให้มั่นใจว่าเราอยากได้อะไรจริงๆ หมายความว่าเราอยากเรียนอะไร เราอยากทำงานอะไร เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากมี experience ในการเล่น the infinite game เนี่ยยังไง ที่ผมแชร์อะไรแบบนี้เพราะว่าผมเนี่ยเติบโตมากับการที่ไม่เคยหยุดคิดเลย ไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่าเออจริงๆแล้วเราอยากจะเป็นอะไรกันแน่ เราต้องการทำอะไรในชีวิตหรือว่า เราจะมีงานแบบไหน ถ้าเกิดคุณเรียนโรงเรียนรัฐบาลอย่างผมเนี่ยชั่วโมงแนะแนวในโรงเรียนเขาก็ไม่ได้สอน แล้วก็มันก็ไม่ใช่topic อะไรที่เราจะ discuss กันในชีวิตมัธยมนะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าผมรู้ได้เร็วกว่านี้มันน่าจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปแบบที่ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร การได้ทำ self discovery เนี่ยมันจะทำให้เรามีเส้นทางชีวิตที่ชัดเจน แล้วก็เราจะมีเป้าหมายนะเราจะรู้ว่าอะไรต้องทำอะไรไม่ต้องทำเราจะต้องเสียเวลากับเรื่องนี้ไหมหรือว่าเราจะไม่เสียเวลากับเรื่องนี้ดีนะ ซึ่งก็นำมาสู่ข้อต่อไปคือ most thing in life is on the other side of cringe and fear อะไรก็ตามที่เรามักจะอยากได้ในชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นแบบหน้าที่การงานชื่อเสียงเงินทอง หรือว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ย มันมักจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของ cringe แล้วก็ fear อย่างประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมีความอยากจะทำ YouTube แบบเนี้ยอยากทำวิดีโอ อยากจะทำคอนเทนต์มานานแล้วแหละ สี่ห้า ปีแล้ว แต่ว่ามันมีความกลัวอยู่ไง มันมีความ cringe มันมีความกลัวว่าตัวเองจะแบบเออเป็นตัวตลก หรือว่ากลัวจะเป็นแบบเออมันจะเป็น life coach หรือเปล่า หรือคนอื่นเขาจะมองยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองถูกต้องไหม ถ้าเกิดเราไปให้ความกลัวมันมาหยุดเราเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำสักที ผมเสียเวลาไปตั้ง สาม สี่ ห้า ปี กว่าจะได้ทำตามสิ่งที่อยากทำจริงๆ แล้วก็มันเป็นความฝันเราเน่ะ ยังไงเราก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ คนที่เขาจะมา judge เราเงี้ยเขาก็ไม่ได้มามีผลอะไรกับชีวิตเราอยู่แล้ว People gonna judge you anyway, so มันมันก็ตลกดีแหละ แต่ว่ามันก็นำผมมาสู่ข้อต่อไปก็คือ imposter syndrome is where you grow นะ คือความรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอ หรือว่าความรู้สึกว่าฉันจะทำอะไรสักอย่างได้ไหมเนี่ยคือจุดที่เรา กำลังเติบโตเป็นช่วงที่คือการเติบโตเนี่ยแน่นอนแหละมันต้องมันต้อง involve ความ fear มันต้อง involve ความกลัวที่จะทำอะไรสักอย่าง เพราะว่ามันหมายความว่าเรากำลังขยายขอบเขตความสามารถเซธกอร์ดินบอกว่า imposter syndrome is where you are reaching your limit คือมันทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดอะไรก็ตามที่มันต้องมีความกลัวในการที่จะทำเนี่ยแปลว่า เออ มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรทำเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเติบโต มันจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรสักอย่าง น่าจะ fail ก็ได้ น่าจะล้มเหลวก็ได้ แต่ว่าแน่นอน character ใน The Infinite Game of Life เนี่ยมันสร้างผ่านความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จอยู่แล้วแหละ แล้วก็ผมได้เรียนรู้มาว่าวิธีในการสร้างความโชคดีให้กับตัวเองเนี่ยคือการมี courage ให้มากขึ้น การมีความกล้าให้มากขึ้น หมายความว่ากล้าลองผิดลองถูก กล้าทำสิ่งใหม่ กล้าไปเจอคนนู้นคนนี้ แล้วมันมันก็จะนำความโชคดีมาให้เองนะ ผมอ่านมาจากคุณไรอันฮอลิเดย์ซึ่งก็นำผมมาสู่ข้อต่อไปคือ personal growth is stop lying to yourself การเติบโตที่แท้จริงมันคือการหยุดโกหกตัวเองก็ยอมรับว่ามันมีอะไรสักอย่างที่เราต้องปรับปรุง สิ่งที่เราทำไม่ดี มันดีกว่าการหลอกตัวเองว่าเออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นหรือว่าเอ้ยอันนี้มันก็โอเคนะเออเราก็ใช้ชีวิตนี้ไปได้อะไรเงี้ยการเลิกโกหกตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เรา realize ให้เราได้คิดสักทีว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ work นี่หว่า หรือว่าเฮ้ยเราจะทำงี้ไปตลอดหรอเราจะทำงานนี้ไปตลอดจริงไหม การได้ realize ให้เร็วมันก็ดี เพราะว่ามันจะประหยัดเวลาในการใช้ชีวิต ถ้าเกิดคุณอายุ สามสิบ เนี่ยมันคือครึ่งชีวิตแล้วนะ มันคือแบบ mid life จริง ๆ เราไม่ได้พูดถึงแบบ mid life ในเชิงแบบสมมุติถ้าเกิด life span แปดสิบ หาร สอง หรือ สี่สิบ นะมันคือไม่ใช่ เพราะว่าเราน่าจะใช้ชีวิตได้อีกแค่ สามสิบ ปี บวกลบนิดหน่อย หมายความว่าในช่วงอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ เนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรมากแล้ว มันอาจจะแบบนั่งเฉยๆ อยู่เฉยๆ หรือว่าแบบชิลๆ สบายๆ เพราะฉะนั้น สามสิบ เป็นจุดตรงกลางระหว่าง experience ที่เราจะได้ใช้อย่างเต็มที่ในชีวิตนี้ก็ stop lying to yourself มันเป็นคำพูดที่อาจจะแบบดู harsh นิดนึง แต่ว่ามันจะประหยัดเวลาในการใช้ชีวิต ซึ่งก็มาสู่ข้อต่อไปคือ hard choice now easy life later อันนี้ผมเรียนรู้มาจาก comedian ท่านหนึ่งก็คือคุณจิมมี่คาร์ไปเจอมาจากใน feed โซเชียลมีเดียนี่แหละ มีคนถามจิมมี่คาร์ว่าคุณให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตหน่อย จิมมี่คาร์บอกว่า the real advice ที่อยากจะแนะนำพ่อแม่สักคนหนึ่งคือ hard choice now easy life later
Advice for parents with toddlers.
I don't know. Uh, uh, you want serious advice? Yeah, all right. Hard choices now, easy life later.
Apply ได้กับทุก field ในชีวิต อะไรก็ตามที่มันยากในตอนแรก มันมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในภายหลัง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบคมคายในตัวเองนะ ผมอาจจะไม่ต้องอธิบายมาก which bring me to the next point คือจริงจังกับการออกกำลังกายให้มันมากกว่านี้ การตั้งใจออกกำลังกาย โดยเฉพาะการ weight training เนี่ยมันจะเป็น พื้นฐานที่ดีมากให้กับร่างกายในวัย สามสิบ พอ สามสิบ แล้วเนี่ยมัน friction ในการไปออกกำลังกายมันเยอะ แล้วก็มันเหนื่อยง่าย การจะสร้าง muscle มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกับตอนที่เป็นช่วงอายุ ยี่สิบห้า มันต้องใช้ effort เยอะมาก มันต้องกินอาหารที่ดีขึ้น มันต้องนอนให้เยอะขึ้น ช่วงอายุ สามสิบ มันก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องทำงานหนักนอนน้อย ช่วงวัย ยี่สิบ กลางๆ เป็นวัยที่ทำงานได้หนัก นอนน้อยได้ แล้วก็ยังออกกำลังกายได้ แล้วก็วันต่อมาก็จะยังมีแรงอยู่นะ ถ้าออกกำลังกายมาดีตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มันก็จะมีพื้นฐานความแข็งแรงของร่างกายที่ดี ในวัย สามสิบ ก็อาจจะไม่ต้องปวดหลัง ไม่ต้องมี back pain ไม่ต้องมี office syndrome อะไรพวกเนี้ย สาเหตุที่ผมออกกำลังกายไม่สำเร็จเพราะว่าข้อต่อไปคือ make small promise and build up ผมเป็นคนที่ไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิตเท่าไหร่ แล้วก็พอมาเรียนรู้การตั้งเป้าหมายเนี่ย ก็ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ไปนะ มันก็เลย make big promise with yourself เราสัญญากับตัวเองใหญ่เกิน แล้วพอเราทำไม่ได้เราก็เลิก สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือเราควรจะ focus on small thing ด้วยระหว่างทาง ควรจะมี goals เล็กๆ ให้เราพอ achieve ได้ ก็การ promise กับตัวเองที่มันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็เป็นการสะสมความสำเร็จเล็กๆ ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะนำไปสู่ big promise ได้ง่ายกว่า มันดีกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่แล้ว fail แล้วก็เลิก ซึ่งนำมาสู่ข้อต่อไปคือ the number one key factor ในการทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จมันคือความสม่ำเสมอหรือว่าความ consistency นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากคริสวิลเลียมสันใน YouTube ของเขานะเขาบอกว่า most people stop doing podcast after three episodes เพราะมา realize ว่า how much it take มันต้องทำงานหนักแค่ไหน มันต้องพยายามเยอะแค่ไหน การตัดต่อมันยากแค่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ย หลายๆ field ในธุรกิจก็เช่นกัน หลายคนเข้ามาช่วงแรกมีไฟเยอะมาก อยากทำนู่นอยากทำนี่ แต่พอทำงานอะไรสักอย่างไปได้สักพักหนึ่งก็พอมันยากก็เลิกอย่างเงี้ย คริสเนี่ยเลยบอกว่า consistency คือ the number one skill to success in anything ก็คือว่าถ้าเกิดใครมีความสม่ำเสมอมากกว่า ก็จะทำให้เล่นเกมชีวิตเนี่ยได้ดีกว่าในการมีความสม่ำเสมอเนี่ยมันหมายถึงว่าการ work on something ในช่วงที่มันง่าย แล้วก็ work on something ในช่วงที่มันยาก ผมได้ฟัง Alex Hormozi พูดถึงโพสต์ของ Kobe Bryant ประมาณว่าโคบี้เนี่ยเข้าไปเล่นใน เอ็น บี เอ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะ competitive มากๆ มันน่าจะแบบเป็นอะไรที่ challenge มากๆ แต่ว่า most player เมื่อเมื่อเข้าไป เอ็น บี เอ ได้สำเร็จแล้วเนี่ยจะ slow down เพราะว่าคิดว่าตัวเองแบบ made it เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วก็มันเลยทำให้โคบี้ไบรอันเนี่ยซึ่งเป็นคนที่มีความ competitive สูง ก็มีความ consistency ในการซ้อมค่อนข้างสูงเนี่ยสามารถเป็นแชมป์ได้หลายสมัย ข้อต่อไปคือ you waste a lot of time worrying and procrastinating เราเสียเวลาเยอะมากในการผลัดวันประกันพรุ่งในการแบบกังวลว่าแบบเออคิดมากจะยังไงกับมันดี ซึ่งผมมาเรียนรู้ว่าจริงๆเราก็จะคิดมากไปทำไมใช่ไหมในเมื่อการคิดมากไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นนะสู้ซะแบบเราลงมือทำตาม option ที่เรามีบนพื้นฐานที่เรามีไปเลยดีกว่า แล้วก็ see what happens ก็ดูว่า อะไรจะเกิดขึ้น มันมีความคิดมากสองแบบคือ ความคิดมากแบบไม่มีทางเลือก กับความคิดมากแบบมีทางเลือก sadness กับ anxiety สิ่งที่ได้เรียนรู้มาคือ พอไม่มีทางเลือกเนี่ยก็ create ทางขึ้นมาทำอะไรก็ตามที่ทำได้นะ ส่วนไอ้ความคิดมากแบบ anxiety กับการมีทางเลือกเยอะๆเนี่ยการเลือกไปเลยสักอันหนึ่งแล้วก็ see what happen เป็นอะไรที่ดีกว่า อย่างน้อยเราก็รู้ว่าทางนี้ไม่ใช่จะได้ไม่เสียเวลาชีวิตนำมาสู่ข้อสุดท้ายคือ quality of life เท่ากับ quality of your decision ชีวิตจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าตัดสินใจอะไรสักอย่างได้ดีหรือไม่ดี โดยเฉพาะการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ ผมเพิ่งมาเรียนรู้เรื่องการตัดสินใจเมื่อปีที่แล้วนี่เองว่า จริงๆแล้วการ making decision หรือว่าการตัดสินใจเนี่ยมันคือ skill อย่างหนึ่งที่ต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องผ่านการเรียนรู้ด้วยตนเอง บนปัจจัยพื้นฐานของตนเอง การตัดสินใจในเรื่องใหญ่ ๆ ที่มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเราเนี่ยมันต้องใช้เวลาคิดให้นานพอนะ ผมเรียนรู้มาจากคุณนาวาวเขาบอกว่า ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้คำตอบคือไม่ If you can't decide, the answer is no. แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องเลือกอะไรสักอย่างที่มันเหมือนจะดีพอๆกัน ให้เลือกสิ่งที่มันยากไว้ก่อน Hard choice now, easy life later. ในการจะตัดสินใจเรื่องที่มันจะส่งผลกระทบกับชีวิตเราจริงๆเนี่ย เรื่องที่มันมีข้อผูกมัด เรื่องที่มันมี impact หลายปี อย่างเช่น การเลือกทำงาน การเรียน การย้ายที่อยู่ การซื้อบ้าน การซื้อรถ การทำอะไรก็ตามที่ impact นานเนี่ย มันต้องใช้เวลาคิดให้นานนิดนึง ให้นานพอ แบบว่าไม่ใช่แบบตัดสินใจกระทันหัน คุณนาวาบอกว่า most people ก็พลาดตรงนี้แหละ ตัดสินใจเร็วเกิน แล้วก็มา realize ว่ารู้งี้ไม่น่าตัดสินใจแบบนี้เลย ก็เป็น สิบห้า ข้อที่ผมได้เรียนรู้มา แล้วก็อยากจะแชร์ให้ฟัง คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับ คนวัย ยี่สิบ กลางๆ ถึง สามสิบ อย่างแน่นอน ก็ คิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันได้ครับ